ว่า
โอ้โหโอ้โห
ว่า
เยี่ยมมากเลย
ว่า
เยี่ยมมากเลยสัตว์โคตรเรื่องเยี่ยแต่กระทืบแม่งเลยสัตว์โคตรเยี่ยเลยมันก็ไลฟ์สดกัน
ไม่ อาจารย์ผมอาจารย์
แม่ง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องไป สู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับมาแล้วครับมาแล้วครับกกแต้บันเทิงศิลป์วุฒิกาฬสินธุ์สวัสดีหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม
อ่า สวัสดีครับมาเลยครับวันนี้โอกาสวันดีครับลมหนาวๆว่อยๆครับพี่น้องครับอ่ามามอบความบันเทิงนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ม่วนซืนกันนะครับเนาะ อ่าวันนี้ครับพบกับทีมงานวัดนะครับเนาะ ม่วนซืนหัวเสียวคือเก่าพี่น้องครับเสียงดังชัดเจนป่ะครับพี่น้องครับ คอมเมนต์เด็กซีไหมนะครับ หนักนะครับเนาะ ปิดเอฟเฟกต์ครับเวลาพูด ขอเออเวลาบอกปิดเอฟเฟกต์ครับ โอเคครับผมขอเลขเพื่อนนะครับ ขอเลขขอเลขยังไงครับน้อง ชอบวุฒิกาฬสินธุ์ครับหอกมวล ชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ ขอชัดเจนคอมเมนต์เด็กซีผมนะครับเพื่อจะได้การปรับจูนเสียงนะครับ
โล โลโลโล
ได้ไหม
อีกนิดนิดนึงครับ โล
ขออภัยครับ
โล
ทีมงานจวดอย่างเดียว
โลโลทดสอบนิดนึงครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาร้องตามเราเลยเพราะว่า เพราะว่าเราแล้วคอมพิวเตอร์หนีไป
มา
เพราะว่ามันจะ อ้าวชัดเจนครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดอยู่เลยครับผมเอกซีขอบคุณนะครับขอบคุณเสียงไม่ค่อยดังครับเนี่ยมาแต่เสียงอีก เอาเสียงโทรศัพท์ขึ้นด้วยนะครับผู้ชมทางบ้าน เขาก็เป็นเอกซีกันกรึกกรึกกึด อ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ วันนี้นะครับเราจะมามอบความสุขเสียงเพลงเสียงพิณนะครับจากวุฒิกาฬสินธุ์ครับห่างหายไปหลายมือเนาะนะครับเนาะวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกกแต้บันเทิงศิลป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อีกมากมาย อืม อะไรวุฒิกาฬสินธุ์ทักทาย เอฟ ซี หน่อยที่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลกครับทั่วโลกอ่า
ก็ ฝาก <laughs> ติดตามเป็น
ไฟดูดว่ะไฟดูดว่ะ
ไป
ไฟดูดว่ะนี่ไฟดูดปากนักร้องกู
ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานนะครับผู้นะครับ
เออเออ ไฟดูดไฟดูดว่าท่าน
ทีมงานเราจะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปครับ
สุดยอด อ่ะ อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
ก็ว่าได้
เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
โอ้ นะครับเนาะโอ้โหสีชัดเจนนะครับเนาะเอา
<laughs>
เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ครับ
นะครับเนาะ ฮะยังก็
ผู้ผู้ผู้ใด
ยัง ผู้ใดผู้ใดผู้ใดอะไรผู้ใดอะไร แม่งนั่งหน้าขาวอยู่เตือนเบิดโอ้ย มาแต่ใส่มานี่กันนะ
อาจารย์
โอ้ยห่วงมากกูเลยเตือนเบิด
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
หน้าขาวจะว่ามานั่งนี่เลย มานั่งนี่ นั่งว่าปากว่าเตียง โอ
ครั้บ
ยกูเลยเตือนเบิด จะได้คือว่าท่าหน้าขาวครับเถอะ เอาไม่ขอไม่หน่อย
ครับ
เปิดแล้วกูเปิดแล้ว เว้าไปห่วย
เออ
ยันอีกจักบาทซะบ่ล่ะ
เนี่ย
มาแต่ไหนโอ้ปากบ่เตียง
โอ้ยกัน
พุ่นหันหาให้พุ่น
กับมานั่งข้างๆนี่ล่ะตาเฮืองอะล่ะตาหงบ่ป๋าเขียนว่าเจ้าไล่สด
ฤาษีวัดใดนี่
ไว้ขอยก็ลักมาแตะป่า
สำนักไหนเอ้าสำนักไหนมันเป็นวัดไหม
สำนักไร่สินธรรมครับ
โอ้สำนักไหนทินถ้ำพร้อมแน่นอนเด้อว่าเขาฤาษีกูเนี่ยว่า มากันให้เสียงให้สุ่มได้ไหม
โอ้ยมาให้เสียงให้สูงเขาก็บ่
เดี๋ยว
มันก็ว่าแม่นอันไร่สินธรรมเท่านั้นเนาะ
พระฤาษีก็รอดนะครับ
มึงรอวะเนี่ยนี่ มึงคิดว่าได้รอนี่มึงน่าเดชมึงก็บ่ได้เกิดแล้วสภาพนี่
หน้า
บ่ได้เกิดหรอกพวกกันคันว่าอันเฮารอน่ะ
หน้าขาวหน้าใสนะ
โอ้ใสขาวคัก
อ่ะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ขออนุญาตทูลกสินโชว์ผลงานเพลงเพราะๆนะครับผม อ่าเพลงเพลงหยังเพลงหยังว่าไป เพลงอะไรครับว่าไป
ครับผมก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับทุกคน
สวัสดีเช่นจังด้วยนะครับ
กำลังแรงใจนะครับพี่น้องครับพี่เซนนะครับ
มือกลองครับผม
อันนี้ ศิลปินนะครับ นักร้อง นักร้อง
มีไม่กระบอกแม่ง
นักร้องก็
ขออนุญาตครับเพื่อ ฮะ
นักร้องครับ
นักร้องวะ
ครับ
ซี เจ ที เค เขา
ที ที ดี เค
อ่ะ
นะครับ
ฝากเพลงให้พี่น้องจักเพลงก่อนจะมาคุยกันเนาะโอเคครับผม
ครับผม ขอบใจเด้อครับ
ขอบใจเด้อของสารสารศิลป์
ครับผม
นะครับผมโอเครับฟังให้เพราะครับ เบิดกาแฟไฟจักดอกเลย นะ เบิดกาแฟไฟจัก
พระเอก พระเอก
เบิดเท่าไหร่
อันนี้กาแฟไฟว่าท่านเบิดครับ
ไม่ไม่ไม่
แม่นบ่ครับ
อืมก็คือว่าผมอันอยากงานคือว่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำอยู่พันแล้วอยู่ครับ
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ
โล
อ่า
เกี่ยวมือบ่
แม่นครับ
บ่
อืม
ก็คือว่าเออ
ก็เลยห่างหายไปจากค่ายจักหน่อยนึง
แม่นครับอ่า
อืม
ก็ผมก็ คือฮอด เอฟ ซี ทุกคนคือเขา
มัน
อ่าแต่ว่าผมไม่ได้ทิม
โล โล
ค่ายเด้อทิมหยังอ่า
อ่า อ่ะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ มาพบกับกกแต้บันเทิงศิลป์นะครับกับวุฒิกาฬสินธุ์ อ่าวุฒิกาฬสินธุ์
โล
อย่าไปจับดุ
โล
ไม่เป็นไร เอฟ ซี ทางบ้านเขาดังไม่เป็นไรเราแหกปากเอาเราไม่ต้องไปปรับอะไรนะเพราะว่ามอนิเตอร์มีตัวเดียว
หนึ่งสองสามโล ครับ
เข้าใจ
ครับผม
โอเค
อัน ผมฝาก เอฟ ซี ไอ้ไอ้อยู่ต่างประเทศทุกคนนะครับเด้อ
โอ้มีคน เอฟ ซี ต่างประเทศมาอย่างนี้
แม่นครับอยู่ฮ่องกงหรือว่าเกาหลีหรือเยอรมันหรือทุกทั่วโลกครับ
ฮ่องกง โอ้มีฮ่องกงนำ
แม่นครับ
โอ้ย หุ่นผมมองกล้องหุ่นที่ละ
ก็คือ นะก็คือว่าไอ้ ผมตอนนี้ผมเกี่ยวเขาอยู่หญ้าหญ้าอยู่นิดนึงอ่าเดี๋ยวผมก็กลับมาคือเก่าครับเพราะว่าผมไม่ได้ทิมขายบ่ได้ไปใส่ครับ
โอเคครับ <laughs> ไอ้พี่น้องครับอยากฟังเพลงไหนคอมเมนต์มานะครับเด้อคอมเมนต์มานะครับวันนี้เรามีน้องตู่มาด้วยนะครับน้องตู่ก็จะมาของเพลงให้ เอฟ ซี ฟัง นะครับเนาะ น้อง น้องตู่สิริพรนะครับเด้อมัน มันเป็นตู่ ทั้งพูน ตู่ทั้งผลอย่าไปหัวซ่าเนาะครับ <laughs> แก้ว อ่ะพี่น้องสอยพี่น้องฟังเจ้าบาทเนี่ย สอยพี่น้องฟังสอย
นกกิบหน่อยบินข้ามไปไผ ผู้ใดคล้องไงผู้นั้นลงมานี่
โอ้ลงไปเสียเหรอ ลงมาทั้งห้าน สอยพี่น้องฟังสอย คู่สองหน่วยกลายเป็นหาบจังสี่กับว่าสอย <laughs> แก้ว เอ้าวุฒิกระสินสอยหน่อย
สอยสอย หาเจ้าบ่ฮักอ้ายอ้ายก็ฮักเจ้าคือเก่า
มันแมนสวยอยู่พี่
<laughs> ครับ
ฮะ
สอยครับ
โอ้
<laughs> บ่
โอ้โห
โอ้โอ้
เหี้ยมากเลย
โอ้
เหี้ยมากเลยสัตว์โอ้เรื่องเหี้ยแต่กระทืบแม่งเลยสัตว์ โคตรเหี้ยเลยมันไลฟ์สดกัน
ไม่ อาจารย์ผมอาจารย์
แม่งเอ้
อาจารย์
ย เอานั่ง
<laughs>
อ่ะเพื่อกันเสียเวลาครับพบกับบทเพลงต่อไปของคุณกระสิน ขยับไปเร็วไหมเพลงอะไรครับ
ความหักมาพ่อพ่อคือกระซ้องมไว้
โอ้
<laughs>
รอก่อนครับรอก่อนอ่ะขึ้นไปครับพญาพญา
ครับ บ่ได้ตีแถลงเว้าเอาเหล้ามาจากตอก จักบ่ถือคอหย่อบ่ถือปองมันสิเสียวใส่มือเด้อพะนางเอ้ย
บู สุดยอดนะ จวด
โอ้ว่าความรัก ความใคร่